ผู้ชายที่พร้อมแต่งงาน พร้อมที่จะสร้างครอบครัวนะคะ เวลาที่เขาเจอผู้หญิงเนี่ย เขามักจะทดสอบอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยทดสอบในเรื่องของการให้อภัยค่ะ เขาจะทดสอบว่าคุณสามารถที่จะให้อภัยและยอมรับข้อผิดพลาดที่เขาทำได้ไหม ข้อผิดพลาดในที่นี้นะคะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คนทุกคนน่ะเราไม่ได้ perfect อยู่แล้วเนาะ มันสามารถที่จะทำผิดพลาดกันได้ แล้วการที่เขาทำผิดพลาดแล้วเขาปรับปรุงเป็นคนที่ดีขึ้น เขาจะดูว่าคุณสามารถที่จะยอมรับและให้อภัยเขาได้ไหม ถ้าเกิดเขาคู่กับผู้หญิงที่ นิดหน่อยก็ไม่ได้เลย นั่นหมายความว่า ความรักทั้งหมดที่สะสมมาหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เมื่อเขาเผลอทำมันพังนิดเดียวอ่ะ มันจะจบลงทันทีนั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจเนาะ ผู้หญิงบางคนก็คือสามารถที่จะรับได้เลยทำให้ประคับประคองชีวิตรักชีวิตคู่นะคะ อยู่ต่อกันได้ยืนยาวนั่นเอง ข้อที่สองนะคะ คือการตอบสนองต่อความเครียดค่ะ ในชีวิตคู่เนี่ยมันมีทั้งช่วงเวลาที่เครียด ช่วงเวลาที่สุขนะคะ เขาจะดูว่าคุณสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์นั้นได้ยังไง ในเรื่องของความเครียด ในเรื่องของความกดดันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจากทางฝั่งครอบครัวของอีกฝ่ายหรืออะไร เขาจะดูว่าคุณจะสามารถมีวิธีจัดการได้ยังไง พูดง่ายๆว่าดูในเรื่องของวิธีคิดของเรา ซึ่งบางคนที่ อ่ามามีในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะก็อาจจะแบบปี๊ดป๊าดโวยวาย ซึ่งบางบางครั้งนะมันก็อาจจะทำให้เราอะ เสียหายในเรื่องนี้ก็ได้ค่ะ ดังนั้นเขาจะดูวิธีจัดการกับความเครียดของคุณนั่นเองเนาะ สเต็ปถัดไปข้อที่สามค่ะ คือการแสดงออกในเรื่องของความรัก เขาจะดูว่าคุณแสดงออกในเรื่องของความรักและความห่วงใยที่มีต่อเขาไหม หรือว่าเท่าที่คบกันอยู่ในทุกวันเนี้ยคือคุณคบกับเขาเพื่ออะไร คุณรักเขาจริงๆไหม หรือว่าคบกับเขาเพราะมีผลประโยชน์อย่างอื่นหรือเปล่านะคะ เพราะเรื่องนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ มันเป็นเรื่องที่จะทำให้ความรักของคุณทั้งคู่ค่ะ ยืนหยัดต่อไปเนาะ คบกันต่อได้ยาวๆในอนาคตจนแก่เฒ่านั่นเอง ดังนั้นสามเรื่องนี้นะคะ ส่วนใหญ่ผู้ชายจะใช้ทดสอบคุณนั่นเองเนาะ ทีนี้หลายคนบอกว่าโค้ชขาตอนนี้ยังไม่มีแฟนเลย แล้วอยากมีแฟนต่างชาติอยากประสบความสำเร็จ อยากมีแฟนสักทีโค้ชเชมมีอะไรแนะนำไหมนะคะ จากการที่หลายๆคนเนาะบูชาสีผึ้งไปเนี่ยพูดกันเป็นเสียงเดียวเลยว่า ศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็เสริมพลังที่แบบดึงดูดได้ดีมากๆเลย ทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นได้เร็วมากขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้เนาะเป็นสีผึ้งนะคะที่ผ่านการปลุกเสกนะคะ ทุกคนมีเก็บปลายทางด้วยนะ ใครสนใจก็คือติดต่อที่โค้ชเชมได้ เสริมในเรื่องอะไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ คนที่อกหักรักคุดหรือแม้กระทั่งแฟนนอกใจนะ มีหลายคนที่แฟนนอกใจไปมีคนอื่นนะคะ ก็ บูชาสีผึ้งไปแล้วนะทักแชทกลับมาหาโค้ชชะเอมรู้สึกแบบเฮ้ยรู้สึกดีรู้สึกขอบคุณมากๆตัวเองขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจบูชาสีผึ้งนะคะโค้ชชะเอมก็แนะนำแบบนี้ก็ทำให้ชีวิตรักครอบครัวของเขากลับมา happy นะคะโอเคเนาะดังนั้นถ้าใครสนใจบูชาสีผึ้งนะคะติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ